กันขนาดนั้นเลย
ใช่ไอ้รถคันเล็กผมก็เหมือนกันมันเสื่อมเขาเปลี่ยนให้ฟรีเลยแต่คันนี้โทรไปบอกเขาเขาจะมาเอาแบตใหม่มาใส่ให้
ตาม ช่องแบบอุปกรณ์ครับ อันนี้มี
ตาชาญนั่ง
กกอกสเตชันก็ไปร่วม
อาชาครับ
รถคันใหม่แล้วนะพ่อแม่
ทำบุญ
นี่แหละนี่แหละ
พี่น้อง
ร่วมทำบุญกับน้อง
อะไรก็ตาม
ชมพู่ร่วมทำบุญไปหาน้อง
ไปรับ
ถ้าทำครั้งที่สองเนี่ยมันจะ
ชมพู่ด้วยนะคะ
อาชาอ้อลอง
มันมันมัน มันจะผลิตมาดูดีกว่ากว่าเดิม
ขับ รถ
อ้าวมันเป็นรุ่นใหม่เนาะ
ครับ มีครับ
ใช่ก็ก็แต่เรา
มีไหมครับ
อันนี้รุ่นแรกอันนี้รุ่นหนึ่งอันนี้รุ่นหกแล้วตา
เอ้ามีรุ่นหนึ่ง
เลขหกแล้วอันนั้นรุ่นหนึ่งนี่ไงเลขหนึ่ง
มันจะตัดรถ
อ๋อ
อันนี้หกรุ่นหกแล้วนี่
มันเป็นมันเป็นรุ่น
โอ้
โอ้อันนี้มันเป็น
นี่
เป็นรุ่นอยู่
ครับ
ซีรีส์ที่หกแล้วครับ
นี่เสียครับ
ซีรี
ซีรีส์
เอ้ยที่ครับ
ส์ล้อต่อไปเหมือนกันแล้ว
โอ้
เป็นโมเดลนะครับ
ครับเร็วนี่ครับ
รุ่นนี้มันมีนี่หลังคาของตาชาญเปิดประทุนตัวนั้นน่ะ
เออแมนแมนแมนอันนี้สำหรับใส่ของเนี่ย
นั่นเห็นบ่
อืม ใส่เครื่องดื่ม
มีให้สำหรับใส่ของด้วยพ่อ
เอาของตาชาญไม่มี เอามันไม่มีเนาะตัวนี้
ทำมันรุ่นแรก
ใส่ขวดน้ำได้นะฮะใส่
สนใจแล้วนะครับ
เฮ้ยแต่ว่าของตา
แก้วน้ำได้นะครับตรง
ตาชาญสนใจแล้ว
ชาญเหมือนมันจะกว้างกว่านะ
นี้นะครับ
อะไรครับ
ฮะ
ใช่ไหม
กว้างกว่า
หรือเปล่า
เท่ากัน ไม่เท่ากว้างกว่าจริงๆจริงเหรอ
เออกว้างกว่าตรงขา
นี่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 กว้างกว่านี่มันติดกันเลยตอนนั้นมันไม่ติดเด้อมันไม่ติดเด้อ
รถเองครับ เทอาหารรถ
นี่เมื่อเช้า
แรกอีกรอบที่ทำครับ
เมื่อเช้าเอาของใส่ เอาเอาของใส่
นี่ครับ ตาชานรถ
ใส่ได้เลยของถุงใหญ่ๆใส่ตรงนี้
ตาชาญนะครับ
อ่าเริ่มปิดไฟนะครับตาเดี๋ยวแบตหมด
นายที่ครับ
โอ้ยไม่รู้ใครเปิด ไม่กูเจ๋งมันเปิด
คือเจียงเปิด
เอ
อืมคุณตามคุณ
อ
เขากลัว
ตามมารับชม
โอ้
ความ
รถไฟฟ้าใหม่
โหครับ
ปลอดภัย
นะคะ
รถไฟฟ้านายของ
ของ ตาเขา
ของน้องนายโพธิ
นายผู้ที่ครับ
ที่สำคัญมาแล้วมีอะไร
แล้วก็เอารถของตามาด้วยนะคะ
ตา
รถอิ่มบุญตาก็มานะคะ
นะครับ
รถอิ่มบุญของตาชาญนะครับผมมาจอดปะทะกันกับ
อุปกรณ์เสริมหาซื้อเพิ่มเติมได้คุณตาโยไซแนะนำ
ครับรุ่น
รถ
มา
แรกครับรุ่นที่หกครับ
แอดในพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
นี่ครับ
ใน
กกอกสเตชันสวัสดีอีกครั้งค่ะเมื่อกี้นะคะคุณตามาคุณตาชาญนะคะมาพร้อมรถอิ่มบุญของตา
มามามาพ่อแม่พี่น้องนะครับผม บาไป ไม่ไปโอนรถตี้นะครับเออเอาไปพรุ่งนี้นะครับแอดเนี่ย
นะคะแล้วก็มีรถใหม่ของน้องนายโพธินะคะ
เยอะอาด
ตาอ่าตาชมรถไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณตาจะมา
คือ
เยอะอินครับ
รับทราบ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวตาผมคุยก่อน
ทราบ ข้อมูลต่างๆ
เดี๋ยวผมคุยก่อน
จาก
พ่อพ่อพ่อพื้นมานั่ง
เดี๋ยวมานั่งห้องผิด
เสือมาทางนี้ดิเสือ มานั่ง ถ่ายทางนี้มา
หนึ่งร้อยวัน
นี่แหละเห็นไหมไปนั่ง
ไปพรุ่งนี้ทีเดียวเลยพ่อแม่น้อง
นั่งไหน
เอา
นะครับฉีดยาก็
ทุกคน เอายังไง
ไม่นานนะครับแป๊บเดียว
เอาให้ให้เว้น
ยา
อะไรนี่ครับ
ระยะห่างเลยนะครับเพราะ
เป็นอาหาร
เว้นระยะ
ว่าต้อง
ครับ
ห่างเลย
ต้อง New normal แล้วห่างระยะหนึ่งเมตร
อันนี้นะพ่อเมื่อเช้านี่ผมน่ะได้นั่งกินกาแฟกับ ตำรวจแล้วก็มีบ่าวหอมมีทีซี แล้วคุยกันว่าวันนี้เป็นเป็นวันครบรอบของน้องชมพู่ เราทำยังไงเราจะไปถ่ายได้ไหมพอดีก็เลยคุยกันว่า
ใช่
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราสัญญากันกับปลัดอำเภอไว้แล้วทางอำเภอเขา ให้เรานั่นถ่ายได้เฉพาะหน้าบ้านลุงพล ถ่ายที่อื่นไม่ได้ มันจะมีหนึ่ง ตักเตือน สองทำโทษอันสามนี่ไล่ออกจากกกอกเลย ถ้าถ้าเป็นยูทูบเบอร์สายลุงนี่ให้ถ่ายได้เฉพาะบริเวณบ้านลุงพลเราก็เลยทำตามแต่นี่บ่าวหอมบอกว่าอย่าไปถ่ายที่นู่น ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่างั้นเรา เราทำบุญให้น้องเราไม่ต้องไปแต่จะฝากตาชาญไปได้ไหม
ได
ตอนน้อก
น่า
ได
ตอนน้อกไว้ตอนเช้าตอนพระมาบิณฑบาตนะเงินที่ร่วมทำบุญนะ
ใช่
ที่ยูทูบเบอร์ทุกคนมาร่วมทำบุญ
เอาเอาอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าได้ตกลงกับทางปลัดอำเภอเลยใช่ไหม
ตกลงเรียบร้อยครับ
ลงเรียบร้อย
โอ
เนื่องจากว่ามันมีปัญหาเมื่อก่อนว่า
้ คือเอารูปแม่ค้าเรามาเทศเออนาง
ชาวบ้านไปร้องเรียนว่า ยูทูบเบอร์ไปถ่าย
เออ
อ่าไปถ่ายทำให้เขา อ่า
เสียหาย
อ่านั่นแหละประมาณก่อความรำคาญ
ไปความเดือดร้อน
เออ
ไปถ่ายเขา บางทีเราถ่ายไปไปโดนหน้าเขาเขาไม่ได้อนุญาตเกิดการฟ้องร้องกันได้ก็เลยทำตามที่ปลัดอำเภอเพิ่น หารือกันระหว่างสามสามกลุ่มคือมีชาวบ้านมียูทูบเบอร์แล้วก็ปลัด
ก็แปลกอย่างนั้นเนาะปกติแล้ว ตาก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น ยูทูบออกไปถ่ายนะเนาะ
ใช่ใช่
เข้าใจแล้วเนาะเดี๋ยวตอน
อืม
เอาเอาตามระเบียบเนาะ
นี้เข้าใจแล้วเนาะ
เอาตามระเบียบไว้แหละอ่ะ
อ่าอันนั้นจบแล้วคือตอนนี้เนี่ยเรามาคุยกันก็เลยเปิดหัวข้อเลยว่าอ่ารายชื่อยูทูบเบอร์ร่วมทำบุญครบรอบหนึ่งปี
ให้กับน้องชมพู่
น้องชมพู่
อืม
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้มีอยู่ประมาณยี่สิบสามคนอ่ะพ่อ พ่ออ่านอยู่ไหมไม่ต้องอ่านบอก
อ่าไม่อ่านก็ได้เดี๋ยว
รวมยอดตอนนี้
รวมยอด
อ่านเลยอ่าน
อ้าว
นี่อ่านกันทุกช่องแล้วครับใครเข้ามาก็อ่านหมดเลย
เลย ฮะ
อ่าอันนี้ก็
อ่านอ่านมาแล้ว
อ่าน
เป็นรายชื่อนะครับยูทูบเบอร์ผู้ร่วมทำบุญวันครบรอบหนึ่งปีของน้องชมพู่นะครับ อาจจะมีหนึ่งนะครับคุณจิมมี่เรื่องจริง หนึ่งร้อยบาทแอนชแนลหนึ่งร้อยบาทบ่าวหอมสุริยันหนึ่งร้อยบาท อ่าช่องทีซี หนูนาหนึ่งร้อยบาท หมอหนุ่มหนึ่งร้อยบาทป้าคำใสกกอกหนึ่งร้อยบาท โอสตออ่าสตอรี่ร้อยบาทโจ้เรื่องจริงร้อยบาท โตโน่สตอรี่ร้อยบาทฮันนี่ชแนลหนึ่งร้อยบาท ป้าครองนะครับอ่าสี่สิบบาท เสือพาไปร้อยบาท นิกกี้ห้าสิบบาทนะครับผ่านอ่าจิมมี่นะครับจิมมี่เรื่องจริง
อันนี้น่าสนใจนะ
อันนี้ก็ คุณเฟิร์นนะครับคุณเฟิร์นชาแนลนะครับหนึ่งหกแปดเก้า ห้าสิบบาทคุณวาสนาช้างโต ห้าสิบบาทอ่าน้องมัดต่อยชาแนลนะครับหนึ่งร้อยบาท คุณชาลีน่าหนูนานะครับ ห้าร้อยบาท อ่า เอฟ ซี โอ Story นะครับ อ่าร้อยสิบบาทนะครับแล้วก็ ในโพธิยี่สิบบาทนะครับ เดจังกึมยี่สิบบาท ช่องบ่าวต่อยกกอกยี่สิบบาท เอฟ ซี ตาเหมือนนะครับอ่าตาเหมือนห้าสิบบาท บ่าวนกกกอกห้าสิบบาท คุณกาหลงห้าร้อยบาทนะครับก็รวมเป็นยอด ร่วมทำบุญ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบบาท
คุณพ่อ
อ่าคือตอนเช้า
เอาเอาเป็นเอาไปไหนนะ
คุณพ่อคะเพิ่มกกอกกกอกสเตชันอีกห้าร้อยบาทค่ะ
เสือมานั่ง
ค่ะช่องกกอกสเตชันนะคะ
เพราะว่าเจ้าจะพูดดีเอาวางไว้
ของอาจารย์ธัญรัตน์อยู่อเมริกาค่ะ หนูนาหนูนาทีซีเป็นแอดมินอยู่นะคะ
กกอก
ค่ะร่วมทำบุญให้กับน้องชมพู่อีกห้าร้อยบาทค่ะ ร่วมทำบุญนะคะ
คือพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าจะนำ เขียนเป็นหัวข้อแล้วก็
นั่น
จะนำไปถวายพระ
สาปานสาปานสาปาน
อาปานอีก
พรุ่งนี้เช้ายังไงครับตา
คือจะมอบให้ให้ตาชาเลย
ตาชาญจะตาชาญจะไปลง
แล้วแต่
ไปไปร่วมสมทบกับแม่น้องชมพู่เขา
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
สาวปานหนึ่งร้อยบาท
อืม
อ่ากกอกสเตชันใช่ไหมห้าร้อยบาท
ปานอะไรล่ะ ปานปานกกอกหนึ่งร้อยบาท
ปานบอก
ไอของอาจารย์อะไรนะที่หนูนา
อ่าปาน
อาจารย์ธัญรัตน์ค่ะ
อาจารย์ธัญรัตน์
ช่องช่องกกอกสเตชัน
อ๋อเขียนชื่อช่องกกอกสเตชันเนาะ
กกอก
ค่ะช่องกกอกสเตชันก็ได้ค่ะ
ห้าร้อยบาทใช่ไหม
คุณกาหลงนี่ไม่ใช่บ่นี่
ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทค่ะพ่อ
ต่างหาก
กาหลงนี่บ่
ต่างหาก
กาหลงต่างหากคุณกาหลง
บอคนละคนค่ะ
อ๋อ
ต่างหากก็กกอกสเตชันต่างหาก
พ่อเขียนถูกไหม
ห้าร้อย
ค่ะกกอกสเตชัน
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
อ่า
ห้าร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทสาวปานนะครับ
สาวปานเรียบร้อย ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาช่องนี้เดี๋ยวให้ให้เสือเขียนเดี๋ยวจะพลาด
กกอกสเตชันร่วมทำบุญกับ
หก
ครบรอบหนึ่งปีนะคะให้กับน้องชมพู่ห้าร้อยบาทนะคะกกอกสเตชันค่ะช่อง
ครบรอบหนึ่งปีอันนี้ถูกไหมกกอกสเตชันเนาะ
เออแล้วค่อยเขียนใหม่
กกอกสเตชันเลยนะคะ
อ่าคุณกาหลงถูก
เขียนใหม่
ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับน้องกับช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ
แล้วนะบ่าวนกถูกแล้ว สาวปานนะสาวปานถูกแล้ว
อันนี้ก็ที
เป็นช่องของ
อัน
อันนี้
อาจารย์ธัญ
สอน
เดี๋ยว
รัตน์
ต้องเป็น
เดี๋ยวพ่อ
ที่อยู่อเมริกาค่ะ
รวมรวมเป็นช่อง YouTube
โอ้ทำเงินครับ
ได้ได้เป็น
ทั้งหมด
หมดเลยใช่ไหม
ครับหนึ่ง
รวม
ทั้งหมด
ปีสอง
กันนี่ละรวมกันทั้งหมด
เอาพ่อพ่อเดี๋ยวให้เสือพูดนิดนึงเอาเสือพูดพูดเหมือนจะพูดเมื่อกี้เนี่ยแหละดีแล้ว
ของผู้ครับ
อ่าลืมไปเลย
อ๋อก็เงินส่วนนี้นั่น เงินส่วนนี้เนี่ยเราจะมอบเนี่ย
อ่าถูกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวมยอดก่อนยังไม่ได้รวม
เอา เอาเอาเป็นเอาเอาเป็นตอนเย็นค่อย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 ให้
เอาเรา
เอาสอนทุกคนก่อน
ตาเป็นเป็นไลฟ์เผื่อเขาจะมา
ครับ
แล้วก็เก็บไว้ตรงนี้แหละ
ขอจบ
เพื่อเขาจะมาร่วมนะเพื่อเขาจะมาร่วมหรือให้ตาเก็บตรงนี้ไว้ก่อนและใครจะมาร่วมกับ
คลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ตอนเช้าจะมอบให้เจ้า
บัญชีตรงนี้
ที่เดียวเลย